ผู้ชนะคู่นี้แหละ
สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบ Sor phattanachai ครับอยู่กับผมวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ครับมาไว้ที่ไทยไฟฝากครับมวยคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงพลอยรุ่งเพชรทีเด็ดเก้าเก้าครับ
ที่หายไปแล้วกลับมา
เจอกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์
เอาชนะโอ้โหจังหวะนี้ครับ
เอาแล้ว
สองขวาของเหนือธรณีครับ
ปกติเหนือธรณีถ้าเพื่อนเห็นเนี่ยเขาจะต่อยตอนแรกมีข่าวว่าจะต่อยกับป๋าชุนเหมือนกันในมวยรอบแต่ว่าก็
ทำเป็นเล่นไป หน้า หล่นไม่ได้นะครับ
ไม่ผ่านเรื่องของอายุครับก็ไป
ด้วยครับยกแรกถ้ามานี่ก็จะมีโอกาสแก้ตัวแล้วครับ
ต่อยในศึกจิตเมืองนนท์ แล้วก็ต่อยในสายศึกของกลุ่มพลังใหม่ที่ช่องสาม
แดงธรณีครับ
แล้วก็ล่าสุดจริงๆเป็นมวยที่ชกได้น่าจะทุกศึกนะครับมวยของซ้อเอ๋ครับ
ที่สับมือแล้วครับให้ทั้งคู่เล่นเกมครับ ต้องลุ้นครับผู้หญิงคนเจ็บก่อนครับ
เหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์เป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เกมครับก็ต้องให้ ใครคนใดคนหนึ่งครับมีอาการเจ็บสักหน่อยครับคุณครับไม่งั้น
ส่วนฝ่ายแดงครับพลอยรุ่งเพชรทีเด็ดเก้าเก้าครับ
อุณหภูมิมันไม่เดือด
ย้ายมาเรียบร้อยครับมาชกที่ศึก
ดูครับใครจะโมโหก่อนกัน
เพชรยินดีครับ
คู่นี้หลายจังหวะเลยนะครับ
เนื่องจากเฮียตีทีเด็ดเก้าเก้าก็การันตีแล้วครับว่านักมวยในค่ายของตนนั้นจะชกที่ศึกเพชรยินดีแล้วก็กลุ่มพลังใหม่เท่านั้น
หวาดเสียวเลยครับหนึ่งหลบไม่พ้นนี่ลำดวนจากแอนตาซินออกแน่ครับรวมถึงจาก เจ เจ ไบเมมโมรี่ด้วยนะครับ
พลอยรุ่งเพชรเป็นคนยโส
ต่างๆจาก เจ เจ ไบเมมโมรี่
เด็กหนุ่มจากจังหวัดยโสธรครับ
เจ เจ
ยโสเจอกาฬสินธุ์อ่า
ชกแขนแตกครับทางแอนตาซิน
เพื่อนๆครับนี่เป็นบรรยากาศเวทีนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ห้าร้อยบาทด้วยกันครับ เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยที่น้องคายครับจากนาย
ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์กีฬาครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า นะครับกดเพิ่มมาในไลน์ครับ เอ็กซ์ สองแปดห้า มีครบห้ายกเลยนะครับสำหรับสายลุ้นสายเชียร์แฟนมวยไม่ควรพลาดครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า กดเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ
โอทีนะครับดีเพราะมี
ไปพูดถึงฟอร์มของฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ
ขวดใหญ่
ฝ่ายแดงพลอยรุ่งเพชรนะครับพลอยรุ่งเพชรทีเด็ดเก้าเก้ามีแพ้คะแนนฤทธิเดชสิทธิเพชรฉลูกันมาครับ
รถฟรี
แล้วก็ไปชนะคะแนนเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน
ศูนย์แปด
แล้วไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้มาที่รังสิตครับ
ที่ขอนแก่นเรียนเชิญ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับมีชนะคะแนนบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัยชนะคะแนนเพชรสุพรรณทรงพล
สาม ก็
เค เอ็น ซี นะครับแล้วก็
เลยครับเจกรมีนาครับสำหรับคน
ล่าสุดครับ ล่าสุดนะครับชนะ
ใครที่อยู่ขอนแก่น
ฤทธิเดชสิทธิ์เพชรฉลูกันมาที่อ้อมน้อยครับไฟล่าสุดต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ
เจเจครับดูแลและบริหารงาน
มวยคู่นี้ก็น้ำหนักไล่ๆกันนี่แหละนะครับ
ที่ขอนแก่น
วันนี้มีโอกาสได้เจอกันแล้วครับ
คู่ที่สองยกที่สองครับ
ราคานะครับตอนนี้อยู่น้ำเงิน สิบเอ็ดแปด ครับ
เหนือธรณีกางเกงสีน้ำเงินครับ โคจรมาได้ถูกที่ถูกเวลานะครับ รูปร่างนี่อาจจะเล็กหน่อยนะครับเหนือธรณี
ที่เพื่อนๆดูอยู่เป็นยกที่สองนะครับเพื่อนๆครับ
ยังเฉยๆครับคู่นี้นี่เชื่อว่าเป็นหนังชีวิตอีกคู่หนึ่งครับ
ยาวๆนะครับช็อตต่อช็อตทีต่อทีครับการแก้การแก้ไขสถานการณ์บนเวทีใครดีกว่ากันคนนั้นได้
ถ้าหากไปพูดถึงเรทก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่พลอยรุ่งเพชรนะครับเรทต่อรองครับแต่ว่าพอปล่อยตัวขึ้นประกบกันแล้ว
พอรุ่งเพชร
เหนือธรณีนี่ดูได้ส่วนหนาครับ
หยอกพับในไปทีครับ
เป็นมวยฝีมือทั้งคู่ครับประเภทฝีมือจัดจ้านเลย
ระวังกันพอสมควรนะครับ
คนหนึ่งซ้อมใกล้ๆกันนะอ่าคนหนึ่งซ้อมสะพานควายคนหนึ่งซ้อม อ่าจิตเมืองนนท์นะซ้อมที่นนทบุรีนะครับใกล้ๆกัน
ของพลอยรุ่งเพชรครับเป็นฝ่ายเปิดเกม
นี่ครับเตะซ้ายมาก่อน
ขยับ ถ้าจะแย่พับหน้าแต่ว่าไม่แย่ครับเตะซ้ายพับในไปเลยครับ
ทีมละออพร้อมด้วยคุณนิพัฒน์นรงสกุลครับดูแลและบริหารงาน
ราคาสามสองครับอยู่น้ำเงินสามสอง
ครับ อับดุล ทางด้าน station นี้ครับสุดยอดแห่งศัลยกรรมความงามครับ
สาดแข้งซ้ายมาเหนือธรณี
เวชศาสตร์ชะลอวัย
พลอยรุ่งเพชรก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ เริ่มจะออกอาวุธแล้วเบิ้ลแข้งขวาไปสองดอก
ขอบคุณ เอ็ม แซด Auto Car นะครับ
นี่เป็นยกที่สามนะครับ
ซื้อขายรถมือสอง
พลอยรุ่งเพชรทีเด็ดเก้าเก้าเจอกับเหนือธรณีจิตรเมืองนนท์
สี่สี่เก้าเก้า
เด้งขวามาหยอกหยอกกันไปครับเพื่อนๆครับ
ป้ายโฆษณาทั่วไปครับโดยศูนย์วัดบางแสน เดินทางออก
ยังไม่เร่งครับยกที่สามก็เชื่อว่ายังไม่เร่งพลอยรุ่งเพชรยังไม่เร่งแน่นอนแหละถ้าถามผมอ่ะ แต่เหนือธรณีเนี่ยอาจจะเร่งก็ได้
ตอนนี้นี่เดินชน
พลอยรุ่งเพชรน่าจะชิงจังหวะเบียดเบียดไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ
นี้นี่แหม
ถ้าไม่เสียเปรียบนี่เขาไม่เร่งแล้วครับหรือว่าถ้าจะให้เดินทำก่อนอย่างนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ยากครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูเกมชิงจังหวะของทั้งคู่เหนือธรณีสาดแข้งซ้ายต่อยหมัดซ้ายได้ เตะแข้งซ้ายไปอีกหนึ่งดอกครับเหนือธรณี พลอยรุ่งเพชรสาดขวาไปสาดขวาไปสองดอก เหนือธรณีเดินเข้าหาท้าสู้ตีอยู่พลอยรุ่งเพชรถอยตั้งรับดักเตะ เหนือธรณีมีหมัดแล้วก็มีแข้งครับ ค่อยๆเสิร์ฟไปแล้วก็สับศอกขวา พลอยรุ่งเพชรสาดแข้งขวาไปครับเหนือธรณีนี่ครับมันจะมีลูกเตะซ้ายแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายครับของเหนือธรณี ส่วนพลอยรุ่งเพชรเองก็เริ่มจะมีหมัดมาแล้วเหมือนกันครับ ดูรูปร่างตรงนี้เหนือธรณีมีความหนานะครับ แต่ว่าประสบการณ์เก๋าเกมครับพลอยรุ่งเพชรครับดังมาก่อนมีชื่อมาก่อนครับ โอ้ยเหนือธรณีสาดซ้ายไป พลอยรุ่งเพชรมีแข้งขวา นี่ครับเตะขวาไปสองดอกครับพลอยรุ่งเพชรครับ
อาวุธกันก็มาจะรวดเร็วทั้งคู่เลยนะครับเอาซ้ายครับ
เอาแล้วครับมีซ้าย
วันนี้มีสองมีสอง
โอ้แต่ว่าลูกต่อยหมัดดูจะคมอยู่นะครับ
แล้วนะครับ วงในครับพยายามจะเอาวงในยัดเข่าเข้าไปครับทำได้ไหมครับ
คือดูโดนเหมือนโดนหมัดของเหนือธรณีนะครับแล้วก็จิ้มเข่าซ้าย มาดูพลอยรุ่งเพชรจะทำอย่างไรครับ บนล็อกให้แดงเป็นรองครับตอนนี้ร้องสามรองได้ครับอยู่บนล็อกครับ
เกมเดินตลอดครับ
โอ้เนี่ยครับโดนหมัดครับ โดนหมัดแล้วดูมีอาการครับ แล้วก็โดนศอกไปสองที
โดนโดนโอ้โหโดนเหมือนกันครับทางด้านของพลอยรุ่งเพชรครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับแหมรูปแบบ
เอาละครับ
ครับถ้าเกิดแขนแตกนี่ทางแขนฟิวครับ มอบสัญญาครับไปที่แขนไปห้าร้อยบาทเหมือนกัน ดูครับตรงนี้กรณีตอนนี้ครับแขนแตกหรือเปล่า
อยู่น้ำเงินสี่หนึ่งแล้วครับ
เกือบเลยครับตีก้านคอสองกับเข่าลอยครับ ประเจกันแล้วตั้งไปขวาคืนมาครับมาจังหวะไม่ดีครับเหนือธรณี วันนี้นิ่งเหลือเกินครับเหนือธรณี แล้วอาวุธแกเยอะจริงๆครับไม่ไม่ไม่ได้มีตีนซ้ายอย่างเดียวมีศอกเอาเกี่ยวได้คืนทีมีเข่าเลยครับโอ้โหคู่นี้นี่เริ่มจะดูเดือดเร้าใจครับช่วงท้ายๆครับยกที่ สามออกแข้งขวาไปครับ ใกล้ใกล้เคียงกับต่อหน้าเลย
ตอนนี้ราคาอยู่น้ำเงินสิบหนึ่งครับหมดยกที่สามเพราะว่าเหมือนที่บอกครับพลอยรุ่งเพชรดูเหมือนจะโดนแข้งโดนแข้งแล้วก็มีหมัดตามครับลูกนั้นก็จะเป็นลูกที่ทำให้เหนือธรณีได้เปรียบ พลอยรุ่งเพชรเองนี่น่าจะเริ่มขยับขยันออกแข้งแล้วครับ
ยกที่ผ่านมานี่ยัง
ไอ้ครับโอ้ยดูเหมือนโดนแล้วมียุบยุบครับ
เปิดเกมครับ ตามเกมตามแผนครับเดินออกอาวุธได้หน่อยครับก็ถอยมาตั้งรับในสไตล์ถนัดของตัวเองครับดูในครับความยาวของพลอยรุ่งเพชร
หมุนออกมา โอ้ย
ศอกซ้ายเหนือธรณีครับแม่พยายามจะสับ
อาวุธแขนครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นศอกไม่ว่าจะเป็นหมัด จักหัวผู้ใด นี่ครับต้องมาดูอาวุธทีเด็ดครับว่าจะมีอะไรครับ นักมวยจากทีเด็ดเก้าเก้า เตะแข้งขวาไป ต่อยหมัดแล้วก็ตามไปสาดแข้งขวาสาดแข้งขวา ไปครับเตะขวาไปครับ เหนือธรณีดูวันนี้ก็ไม่ได้เร่งอะไรมากนะครับดูจะออกอาวุธแบบเน้นๆครับ
ไม่มีใครยอมใครแล้วครับซ้ายกับขวาครับมัดกับศอกพยายามจะตีจังหวะ พลอยรุ่งเพชร เตะเข้าไปครับเหนือธรณีมั่นใจครับพอตั้งรับคอยถีบ คอยแย่ครับไม่มีใจครับแม่พลอยรุ่งเพชรพยายามเร่งครับทำได้ดีด้วยครับ
ถ้าพลอยรุ่งเพชรมีพวกลูกหมัดลูกศอกมาเสริมจะดีมากเลยครับ วันนี้ก็ได้เหลี่ยมนะเชื่อแล้วว่าความเก๋าก็ไม่เป็นรองครับ หักไปอีกแล้วตีครับโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้พยายามเด้งตีพลอยรุ่งเพชรสาดซ้าย สาดซ้ายมาโอ้โหเนี่ยตีแข้งแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้าย ลุ้นให้ราคาแพงๆนี่แหละครับจริงๆราคานะครับร้องอยู่ประมาณสามสิบหนึ่งครับอนุเงินต่อสามสิบหนึ่งครับ แล้วก็ตัดล้มลงมาครับ นี่ครับต่อยหมัดซ้าย เตะแข้งซ้ายแข้งขวาเตะแข้งขวาครับ แล้วก็ดูวงในครับเริ่มตีครับบรรยากาศเริ่มกลับมา ราคาน้ำเงิน น้ำเงินต่อสิบหนึ่งครับน้ำเงินต่อสิบหนึ่งครับจากสามสิบหนึ่งนะเหลืออยู่สิบหนึ่งเท่านั้น เตะไป ไอ้แดงแตกครับตอนนี้แตกครับ ตามกันยกสุดท้ายครับ ลองสิบห้าลองกันครับตอนนี้ครับ สิบห้าลองสิบห้าลองครับ พลอยรุ่งเพชรแตกนะครับแล้วก็เดินเข้าหาอยู่ครับ เตะเตะไป หลบหมัดได้แล้วก็เสียบเข่าซ้าย ดูครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เพื่อนๆก็ให้คะแนนในใจเลยนะครับเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆชอบใครก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับ ดึงแล้วเตะแข้งขวาเตะแข้งขวาเนี่ยครับพลอยรุ่งเพชรที่แล้วก็สาดแข้งขวาเกี่ยวเกี่ยวไม่ได้ครับไม่ลงครับเอาแล้วครับ เตะแข้งขวาไปอีกหนึ่งดอกครับพลอยรุ่งเพชรครับ ยังไงเตะขวาไปเหนือธรณีนี่พยายามจะออกเหมือนกันออกซ้าย ดักต่อยหมัดซ้ายครับนี่ก็เป็นลูกหมัดที่คอยกวนใจครับตามไปเตะขวาเตะขวา เหนือธรณีพยายามครับ สิบห้าลองครับราคาครับ ก็ เขายังมองว่าถ้าเดินอย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับบอลล็อกนี่เริ่มขยับไปไกลแล้วครับน่าจะอยู่ที่ยี่สิบหนึ่งแล้วครับน้ำเงินต่อยี่สิบหนึ่งครับ ไม่ครับสาดไปก็ตามไปเสียบครับ น้ำเงินต่อแพงครับน้ำเงินต่อแพงครับ เอาละครับเอาละครับ หักล้มไปได้ครับถือว่าจะบอกว่าหักล้มก็ไม่เชิงต้องบอกว่ายกล้มแล้วกัน ทีมงานบอกพอแล้วครับ นี่ครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์กีฬาครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า นะครับกดเพิ่มมาในไลน์ครับ เอ็กซ์ สองแปดห้า มีครบห้ายกเลยนะครับสำหรับสายลุ้นสายเชียร์แฟนมวยไม่ควรพลาดครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า กดเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ